บทรำพึง ธรณีพิโรธ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ต่อเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยเฉพาะกับครอบครัวที่ สูญหายกับครอบครัวที่สูญเสียบุคคล อันเป็นที่รักในครอบครัวไป อย่างไม่มีวันกลับ บทรำพึงธรณีพิโรธ เจ้าแม่ธรณี ฉันเคยรู้จักเจ้าในภาพวาดอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ฝาผนังอุโบสถ ใบหน้านวลเปล่งปลั่ง ประกายเจิดจ้าดังนางเทพธิดา สวมอาภรณ์สีทองเรืองรอง ประดับประดาด้วยอัญมณีแห่งปฐพี บีบมวยผมอันยาวสลวย หลั่งธารน้ำใสหล่อเลี้ยงผืนดิน เจ้าโอบอ้อมชีวิต ทุกเผ่าพันธุ์ ปกป้องทุกชีวิต ใต้เงาแห่งเมตตา แต่วันนี้ สายตาของเจ้าแม่ธรณีเปลี่ยนไป เปลวเพลิงแห่งโทสะลุกโพลง กลางผืนดิน แผ่นดินสั่นไหว สะท้านสะเทือนในอ้อมแขนแห่งความพิโรธ รอยแยกยาวของผืนดิน เปิดออก เปิดออกกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง ลงไปสู่หุบเหว อย่างไร้ปราณี การแบ่งแยกเกิดขึ้น ดังหนึ่งโลกนี้ฉีกออกจากกัน การทำลายล้าง ลงมาเยือนอย่างฉับพลัน แต่มันก็ทรงพลังอันหลายเหลือ สุดที่ใครจะต้านทานได้ โอ้ เจ้าแม่ธรณี ผู้เคยเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เหตุไฉน วันนี้ เจ้าแม่แปรเปลี่ยนเป็นผู้ทำลาย ส่งเสียง คำราม กัมปนาทไปทั่วล่า หรือเป็นเพราะพวกเรา ลืมถ้อยคำแห่งความเคารพ เหยียบย่ำเจ้าแม่อย่างไม่เคย เห็นคุณค่า ฉันและใครหลายคนย่อมเคยกราบไหว้บูชาเจ้าแม่ ในท่าทางบีบมวยผมที่อ่อนโยนใต้ฐาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่บัดนี้ ฉันได้ตระหนักแล้วว่า เจ้าแม่ธรณี หาใช่เพียงเทพีแห่งความเมตตากรุณาเท่านั้นไม่ แต่เป็นเจ้าแม่ คือพลังแห่งโลกที่เราต้องเรียนรู้ ด้วยใจที่ไม่ด้านชา ด้วยกิริยาอันไม่ลบหลู่ มิใช่เพียงการนอบน้อม อ้อนวอนด้วยความหวาดกลัวเท่านั้น แต่หากต้องเผชิญหน้าด้วยความกล้าหาญ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เรียนรู้ซึ่งความรักและความพิโรธของเจ้าแม่ให้ท่องแท้สักทีว่า นี่แหละคือความจริงแห่งผืนดินผืนน้ำ หรือบางทีอาจเป็นไปได้ว่า เจ้าแม่ธรณีท่านเพียงแต่พลิกร่าง แล้วละเมอฝัน เปล่งเสียงร้องแห่งความเจ็บปวดที่ถูกกระทำย่ำยีมาช้านาน ส่งเสียงสะท้อนให้พวกเราได้ยิน เพียงเพื่อให้ชาวโลกตื่นขึ้นมารับรู้ รับรู้ร่วมกันว่า เจ้าแม่ธรณีนี้ยังทรงพลัง อันยิ่งใหญ่เสมอ และยังเป็นพยานสำคัญในคำพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนจะต้องยอมรับโดยดุษฎี